สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินสวัสดีครับมื้อนี้เฮากับบ่แม่น มาต่อตอนนกเขามื้อนี้ผมสิมาไทย บรรยากาศในป่าพี่น้องมื้อนี้ครับผมสิมา ใส่หนูท้องขาวพี่น้อง อ่า หกลังครับใส่กับถิ่มไปหกลังผมก็สิไปต้อนนกเขาเลยเด้อพี่น้องเด้อมา พบมาพ้อกันว่าสิช่วงแลงมายามอีกเที่ยนึงสิมันบ่เด้อพี่น้องสิไปใส่หนูหนูท้องขาวพี่น้องเอากลับมานำครับมื้อนี้ ครับ มาใส่กลับไว้พร้อมพี่น้องนะครับ หาหลังครับ หาหลังหกหลังเลยพี่น้องหกหลัง ว่าสิมันว่าพี่น้องโอ้กล่องก็สิเป็นโค้งเข่งนี่พี่น้อง สิมันบ่เด้อเพราะพี่น้องไปไปพอกันอยู่ในป่าบ่ละมันย่างไปมันสิโค้งเข่งแน่พี่น้อง พี่น้องจุดนี้ผมสิใส่นี่นะครับ ต้นไม้ โอ้กล่องก็ได้พี่น้อง ผมดีเนาะ ครับผมมีใส่ไว้นี่แหละครับ นี่ครับ แป๊บพี่น้อง น้ำกันว่าสิมันบ่เด้อพี่น้องเด้อ คนมายามก่อนเนาะพี่น้อง อย่าทุกคนมาลักก่อนนั่นล่ะ เจ็ดตีนตีนหนทางนี่แหละพี่น้อง พวกหนูพวก ไอ้เห็นมักเที่ยว เที่ยวประมาณนี้ ไปพี่น้องมัดไว้ มัดไปเลยพี่น้องไปเคลียร์ครับ ลันพี่น้องโอ้มันแน่นอน หลังนี้พี่น้องลั่น ลั่นก้อนมาพี่น้องเอ้ย ยันมันอยู่ ใส่ขึ้นใส่ขว้างพี่น้อง ใส่ขว้างผนกพี่น้องโอ้ ผมใส่ไปพี่น้องสองโลเป็นไง ประมาณนี้พี่น้องครับ ปลาจังเลยเนาะพี่น้องเนาะ สีปลาปลาสิละพี่น้องเดี๋ยวเห็น เฝ้าๆเนี่ยมาพี่น้องเห็นบ่เนาะ ของผมช่วยเบิ่ง ครับพี่น้องเอาใส่กลับไปนี่พี่น้อง ครับ ไปพี่น้องหลังต่อไปพี่น้องครับ ไปใส่นี่ครับพี่น้อง ดูช่วงเขา มักแล่นน้ำเคี้ยเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ใส่ จังสีเลยพี่น้อง เฝ้าๆนี่พี่น้องผมนี่ จานสวยไปใส่ นกเขาพี่น้อง มันจะใส่ให้เหนียวพี่น้องครับ แขนใหม่ เที่ยวทางนี้ไป เที่ยวทางนี้เนี่ยพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผมจะที่ประเทศไทยมึงหมดเด้อพี่น้องเด้อผมมีเฝ้าไปใส่นกเขานำพี่น้อง ที่ประเทศไทยเบิ่งหมดทุกอันเด้อพี่น้องผมจะเฝ้าไป เอานกเขานำพี่น้องผมจะไทยเป็นเบิ่ง เป็นปิดจุดเป็นเนาะพี่น้องเนาะไปใส่เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อผมจะไทยเบิ่ง เดี๋ยวหลังสุดท้ายพี่น้องผมก็จะไปไทยเบิ่งหมดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาถัดรุ่น มายามน้ำกันนี่พี่น้องมานบ่ หลังแหลกผมใส่ซื้อนี่พี่น้อง ผมให้เบิ่ง <coughs> กลับพี่น้องผมใส่เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่ตามข้องนี่นะพี่น้องครับมัน หลังหลัง หลังหนึ่งอยู่ผุนพี่น้องอยู่ฝากทางผุนเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้หลังหนึ่งอยู่ฝั่งอยู่อยู่ส่วนบนแล้วพี่น้อง อยู่ส่วนทางโพ้นมาลุ้นมาชมกันสิมันบ่พี่น้องไป ครับผมใส่หลังสุดท้ายกันพี่น้อง ไทยเปลี่ยนนี่พี่น้องนะครับ โอ้ยหายไปนี่เลยเสีย ครับใส่ขึ้นมานี่เลยครับ ใส่เปลี่ยนนิดหน่อยได้พี่น้องได้อยู่นี่ ไปไฟมัน หากินเปลี่ยนเขาก็ใส่ของนี่สิละพี่น้อง มันออกหากินอยู่แถวนี้พี่น้อง มันสิแม่น โตเองเลยพี่น้องเนี่ย มาดุนเบิ่งพี่น้อง มันสิได้หนู มันสิได้กระกระแตกระลอกกับบ่รู้พี่น้อง มาลุ้นนำกันครับไปพี่น้องไป หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องไปครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายเบิ่งหมดเนาะพี่น้องเนาะผมก็ ฝากใส่นกเขานำพี่น้อง เป็นรุ่นนกเขานำมือนี่ว่าสิมันบ่เด้อพี่น้องเด้อ กระแตกกระลอกผมใส่เป็นเรียบร้อยพี่น้องกับหกหลังใหญ่แต่หลังแรกหนึ่งหลังสองหลัง สาม สี่ห้าหกผมใส่หมดแล้วที่ว่าผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหมดทุกหลังเนาะพี่น้องเนาะผม ย่านคนมาพ้อพี่น้องมัน ตีนหนทางนี่พี่น้องครับเฮาใส่ให้บ่เฝ้าเฮาก็ อยู่นี่มันลักยามของเฮา บ้านผมแม่ง พวกกัน หาเลาะปลาแห่งหลายครับพวก อีสานเขียวมันหลายบ้านผมพี่น้องต้องเฝ้าใส่เฝ้านี่ตอนที่มาพ้อ ไปพี่น้องไปออกไปหานกเขา ใส่กลับกับไปเรียบร้อยพี่น้อง ไปพี่น้องไป ไปพ้อกันอยู่ ไม้ที่สองกินข้าวเที่ยงแล้วจนบ่ายแล้วครับ บ่ายสองแล้วมั้งพี่น้องนี่ มาที่เสียมพะเนียดไหมพี่น้อง ผมบ่ได้ไทยเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อผมเอานกขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับทาง นี่สาครับ ใส่ต้นดูหน่อยนี่สา นกมันลงกินน้ำพี่น้องเดี๋ยวนี้ ฮ้อนแล้ว เราต้องหา จุดเด่นของนกมันสิลง นกมันสิลงใส่ เราต้องเบิ่งว่านกมันเขาอุ้มใดกินน้ำใด จึงสิเข้าพี่น้องนกนาน ให้รุ่นผู้ชมว่าสิ มีนกเขามาห่วมต้นมาเด้อพี่น้องเด้อสินางลี แถวนี้ละพี่น้อง เฮ้ยกล้องก็สิสั้นๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อถือเอา รุ่นผู้ชมมีสิมีนกมาบ่ นกบ้านที่เล่นบ่พี่น้องไปรุ่นผู้ชมนั่งถ่าแป๊บนึงพี่น้อง ใช้นกแล้วก็นั่งเล่นถ่ายนี่แหละ พี่น้องครับไปต้อนนกเก่า ว่ามีโตกาทุกบันผมพามายำ กระแตผมใส่ไว้ไปพี่น้องไปมาดูมาชมมาสิมันมาเด้อพี่น้อง ทำได้บ่น้อง ผมยางมาฟังสิ ผมมาใส่ มันครับพี่น้อง เอ้า พี่น้อง ลั่นแต่ไปบ่ถือครับพี่น้องครับ ลั่นบ่ถือ อืม ลั่นบ่ถือเป็นยังดึงเนาะ เอา ผมขอตั้งกล้องแป๊บนึง มาใส่นกเขาไว้ใกล้นี่พี่น้องมันผมใส่ กลับนี่แหละพี่น้อง ลุ้นกันมาสิ จังได โอ้แป๊บนึงเด้อผมขอตั้งกล้องดีๆนะครับ สิละขันมาผู้เดียวลำบาก ลั่นไหมครับบ่มีแนวติด อาจจะเป็นนกบ่ให้มันหยังพี่น้อง ครับ ผมใหญ่มาใส่นกใส่ไกลๆนี่ครับป้าอ้อย แต่ว่าน้ำจูกขันอยู่พี่น้อง ขันเหียกอยู่ครับ ยังจะมีนกกาเขาว่าแถวนี้พี่น้อง เออเห็น ที่แรกผมมาจะบ่ใส่ดอกผมพยายามกลับแล้วเมื่อมีนกเหียกอยู่ผมก็เลยใส่พี่น้อง ใส่ดีบ่ล่ะพี่น้องกลับก็ดีครับ มันมี มันพร้อมพี่น้อง เสียงมา อืมมีนกเหียกมากทางไหนนู่นเนาะ เสียงมีนกเหียกตอบอยู่พี่น้อง ผมก็สิบ่ได้ถ่ายเรื่อยๆเด้อพี่น้องไป ไปเบิ่ง อีกหม่องนี้พลาดบ่ บ่ติดพลาดพี่น้อง ยามครับ เห็น ผมใส่ไปใส่เนี่ยผมก็หลงเลยดิพี่น้องบัด ครับก็ดี หลงกลับเออบัดผู้นับไปสิบ่ลงหรอกสิได้ใส่ดีบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยคือเสียงมีหมาเห่าครับ โป๊ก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 อยู่ก้นบนผม มาพี่น้อง หมาเขาสิบ่มา กลัวเอากลับผมนี่หมดบ่ เอาเด้ เอาพี่น้อง ตัวนี้มีมีรุ่นครับเสียกถึงพี่น้อง เสียกถึงเสียกถึง ให้พี่น้องผมจะให้เบิ่งว่าถือเงียง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อผมจะเอาให้เบิ่ง ถือกับมันเลยพี่น้องครับ เป็นกระแตครับเป็นกระแตครับมันมันมันเราหนึ่งแต้มพี่น้อง เป็นกระแตครับนี่ครับ เป็นกระแตครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม สีแม่เนาะพี่น้อง ผมนับกลับกันหนึ่งหลังสองหลัง สามสี่ห้าหก ครับขันเบิ้งเขาว่าเขาท่าผมสีกูเมื่อแล้วพี่น้องว่า มันมีหมาเฮาพาเขาพามหมามาครัวพี่น้อง ก็สิเบิ้ง มันมาหน้าพี่น้อง กับผมสีเสียบ่มีหยังหรอก พี่น้อง นกก็คือเศร้าเหียกพี่น้อง มันมัน แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง แต้มหนึ่งแล้ว แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง หนึ่งแต้มครับ กับ กระแตเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพิธีอีสานของคนนอกปะหน้าห้องหาอยู่หากินมีจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้หนึ่งต้องหาหนึ่งพี่น้อง ผมก็มาใส่กับดูทองขาวพี่น้อง หมันอยู่เด้อได้แต้มหนึ่งได้หนึ่งตัวหนึ่ง ตัวพี่น้องผมก็บ่อยากให้ไทยใกล้เนาะขามันผิด กฎของ YouTube คือว่า ผิดกฎหมายผมก็ย่านเป็นสัตว์คุ้มครองจังซี่นะพี่น้องผมก็บ่กล้าไทยใกล้เบิ่งดูครับ นี่บ่ติดพี่น้อง บอกผมนี่เด้อกระแตแต่นี่มันเป็นสัตว์คุ้มครองบ่พี่น้องกันเป็นสัตว์คุ้มครองผมก็สิ บ่ได้ถ่ายลงนะพี่น้อง ผมก็ย่านผมก็เพิ่งเฮ็ดช่องเนาะเนาะพี่น้องเนาะ ย่านผิดกฎหมาย หนึ่งสองสามสี่ สี่ บ่ถือพี่น้อง อืม หลังในนี่ก็เห็นเหียอยู่พี่น้องบ่ไกลเลย บ่ถือครับพี่น้องบ่ถือ มันรุ่นแตนกเขานี่ครับทั้งอยู่ดีๆคือเศร้าพี่น้อง นกก็เด้ เขามีนกเขาหาบ่ยังเด้ เอา กลับคือไปเห็นเลยพี่น้อง อืม กลับเสียครับ มันดึงกลับไปเนาะเนาะพี่น้องอยู่นี่เนาะ เป็น อืมยังเหลือพวกอยู่พี่น้อง มันเสียบผมรุดไปบ่ โอ้อยู่พุ่น เดี๋ยวผมหากันเด้อพี่น้องเด้อ กลับเสียครับกลับเสีย มีรุ่นครับ ยังลากไป เดี๋ยวผมหากลับกันพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเห็นแล้วครับโอ้ยลงกลับซื้อพี่น้อง ครับ ไปพี่น้องไปจังหน่อยยังเขามาย้ำ เออเขามายำไหมครับ ไปเตรียมเดียวพี่น้อง ว่าพอได้ยินเสียงหมาเห่าพี่น้อง ผมคันอยู่ดีๆเงียบอยู่ดีๆเงียบไปพี่น้องจะเป็นหยัง เขา เห็นคนบ่เฮ้ยจังไดพี่น้อง ไปย่างไปเบิ่งนกกันพี่น้อง การมันคนไปกวนนก ไปพี่น้องไป ผมจะปิดกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ก้าวเข้ามาสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบายมันแต้มหนึงในแต้มหนึงอยู่เด้อพี่น้องเด้อไปกินเหี่ยวเด้อใส่กลับก็ได้คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างหลายมาใส่กลับ อ่าหนูทองขาวกระเดกระแตเมื่อลาพี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ก้าวเข้ามาสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายครับ